สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินนี่ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์อัพไลค์ลงใน เฟสบุค นะคะสำหรับใครที่อยาก แบบ อวดเพื่อนอะไรอย่างงี้ว่าแบบกูมีไลค์เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าวิธีนี้เนี่ย มันก็ต้องเสียตังค์นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะคะ ก็คือ ตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะที่ เป็นเว็บสำหรับการอัพไลค์เพิ่มไลค์นะคะ สามารถใช้ได้เฉพาะ Google Chrome กับ Firefox เท่านั้นเว็บเบราว์เซอร์สองเว็บเบราว์เซอร์นี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของ Minnie เนี่ย Minnie ใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ค่ะ เราก็ มาที่เว็บไซต์ ไลค์อัพเก้าเก้า ดอท คอม นะคะ นี่ค่ะ มินนี่สร้างไว้แล้วนะคะ สร้างในแท็บไว้แล้ว รอแป๊บหนึ่งเน็ตช้า เสร็จแล้วเนี่ย คือของมินนี่ค่ะ คือ username กับ password มันก็คือถูกจำในเว็บไซต์นี้ไว้แล้ว เพราะว่า ตอนที่ล็อกอินนะคะ ก็มันจะมีให้ขึ้นว่าให้บันทึกรหัสผ่านไหม มินนี่ก็ กดบันทึกไป มันก็พอถ้าเปิดหน้าเว็บนี้มา มันก็จะขึ้นให้เลย แล้วก็จะสามารถล็อกอินได้เลย สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ก็กด Register ช่องเหลืองตรงนี้ นะคะ แล้วก็ สร้างชื่อ username username password สองครั้ง แล้วก็อีเมลนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอสร้างเสร็จแล้วมันก็ ให้ล็อกอินเข้าไป มินนี่ก็จะกลับมา ที่ล็อกอินใหม่ Register ไม่ยากนะคะ เพราะว่าพอ Register เสร็จมันก็จะขึ้นมาให้ล็อกอินเลย ก็สามารถล็อกอินใช้งานได้เลย นะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นว่าให้จำรหัสผ่านไหม จะเลือกจำรหัสผ่านหรือไม่จำก็ได้นะคะ แต่มินนี่จำ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพิมพ์ ขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของมัน โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เติมมีแถม เดี๋ยวค่อยพูดถึงละกัน ค่ะ อันดับแรกก็คือในอันนี้คือหน้าหน้าสมาชิกแล้วนะคะ คือก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า อ่า มัน มันจะมีสองแบบด้วยกันแบบไม่เติมเงินกับเติมเงิน ถ้าเป็นแบบไม่เติมเงินเนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานของมันน่ะจะ ยี่สิบ นาทีถึงจะสามารถเพิ่มไลค์ได้ และไลค์มันก็จะได้น้อยมากประมาณ ห้า ไลค์ต่อ ต่อครั้งหนึ่ง เราก็ต้องรอ ยี่สิบ นาทีถึงจะสามารถเพิ่ม เพิ่มไลค์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเติมตังเข้าระบบเนี่ยนะคะ มันก็จะสามารถเพิ่ม เพิ่มไลค์ได้ตลอดเวลาเลย วิธีการเพิ่ม เอ่อ เติมเงินนะคะ แล้วก็ไปซื้อบัตรเติมเงินของ True Money นะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ เติมเงิน True Money เน็ตอืด อืด อืดมาก อะไรวะ <laughs> อ่ะ มาละ ก็ใส่รหัสบัตรเติมเงินนะคะ ตรงนี้ แล้วก็คลิกเติมเงิน คลิกเติมเงินตรงนี้ พอมันเติมเข้าระบบเสร็จ มันก็จะให้เรารอแป๊บหนึ่งเพื่อที่ทางระบบจะเช็คว่ารหัส ที่คุณใส่อ่ะถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ มียอดเงินเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะคะ เราก็รอแป๊บหนึ่ง พอรอแป๊บหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลับมาที่ให้ล็อกอินใหม่ พอล็อกอินใหม่เสร็จเราก็เข้ามาเหมือนเดิม มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นหน้า หน้าแรกอะค่ะ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ พอเราเติมเงินเสร็จอะค่ะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็กดล็อกอิน แล้วเราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เงินของคุณตรงนี้ค่ะ คือของมินี่ที่ขึ้นศูนย์ศูนย์นี่ก็คือมินี่เติมเงินไปแล้วหมดแล้วนะคะ แต่ว่า สมาชิกเป็นสมาชิก วี ไอ พี ค่ะ ถ้าเงินยังไม่ขึ้นนะคะ ยัง ยังไม่เข้าก็ให้กด refresh อีกครั้งหนึ่ง พอมันขึ้นแล้วนะคะ เราก็ คลิกตรงสีแดงๆตรงนี้ค่ะ นำไปแลกวันใช้งานที่นี่ แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะมีหลายแบบ หลายระดับด้วยกันเป็นเลเวลไป ส่วนใหญ่มินี่จะเติมแบบ ห้าสิบ บาทนะคะ ระ- เอ่อ ระดับแรกก็จะเป็นระดับอนุบาล เจ็ด วัน ใช้งานได้ เจ็ด วัน ห้าสิบ บาท ระดับประถม สิบห้า วัน เก้าสิบ บาท ระดับมัธยม สามสิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ระดับมหาวิทยาลัย เจ็ดสิบห้า วัน สามร้อย นักธุรกิจ สองร้อย วัน ห้าร้อย เจ้าของกิจการ สามร้อยหกสิบห้า วัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็สามารถเลือกเติมได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหน แต่ส่วนใหญ่มินี่ก็จะเติมแบบ ห้าสิบ บาท เจ็ด วันค่ะ โปรโมชั่นมันก็จะมีโปรโมชั่นด้วยก็คือว่า True Money ห้าสิบ บาทเนี่ย รับเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเราเติม ห้าสิบ บาท เราก็จะได้รับเพิ่มมาอีก ยี่สิบ บาท ก็จะเป็นยอดเงิน เจ็ดสิบ บาทนะคะ เนี่ยค่ะ มันอย่างเติม เก้าสิบ บาท แล้วก็รับเพิ่ม ยี่สิบห้า บาท เติม สองร้อย รับเพิ่ม ห้าสิบ เติม สามร้อย รับเพิ่ม ห้าสิบ เติม ห้าร้อย รับเพิ่ม ห้าสิบ เติม พันหนึ่ง รับเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกด้วยว่า สาม อย่าง สามร้อย เนี่ย แลกฟรี เจ็ด วัน ห้าร้อย ก็แลกฟรี เจ็ด วัน แลกฟรี เจ็ด วัน อันนี้ก็แลกฟรี เจ็ด วันเหมือนกัน ค่ะ โปรโมชั่นก็สามารถดูกันเอาเองได้เนาะ มาดูของในส่วนของ มาดูในส่วนของการที่จะมาเพิ่มไลค์กันเลยดีกว่า มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เราไปคลิกที่สมาชิกนะคะ เพราะถ้ามันขึ้นมาสมาชิก วี ไอ พี เราก็สามารถใช้งานได้เลย เราก็กดไปที่ไปหน้าเพิ่มไลค์ค่ะ กดเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็กดที่ติดตั้งแอปค่ะ เสร็จแล้วพอมันหยุดปุ๊บ เราก็กลับมาหน้าเดิม เราก็กดปุ่มสีแดงรับโทเค็นนะคะ ซึ่งมันต้องใช้โทเค็น อันนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้เป็นไวรัสหรือว่าเป็นอะไร เพราะว่ามินนี่ก็ใช้ใช้มาตั้งนานแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย พอกดแล้วเนี่ยก็ได้รับโทเค็นมาแล้วเนี่ย เราก็กดให้มันเป็นแถบสีฟ้า แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็นำมาวางไว้ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็กดข้อมูลถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมาที่หน้าเพิ่มไลค์ หน้าเพิ่มไลค์ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีที่จะเพิ่มไลค์ได้เนี่ย ก็คือรูปของเราอะหรือโพสต์ของเราต่างๆ ถ้าเราจะเพิ่มโพสต์เพิ่มไลค์วิดีโออะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็คือมันต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเพิ่มไลค์ได้ อย่างของมินนี่เนี่ย อันเนี้ยก็คือถ้าเป็นแบบสามารถดูได้แค่เพื่อนอะมันจะไม่สามารถเพิ่มไลค์ได้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นสาธารณะ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราก็เพิ่มไลค์ได้เลย กดเพิ่มไลค์ แล้วก็รอมันหมุนแป๊บหนึ่งมันก็จะ แล้วก็กดมาดู รอแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบกำลังค้นหาสุ่มคนที่จะมาเพิ่มไลค์ให้เราเอ๊ะ มันไม่เพิ่ม มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ ที่มือนะคะ นี่ ที่ลูกศรชี้นี่นะคะ มันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ สามารถเพิ่มไลค์ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องรอเวลา ยี่สิบ นาที ไม่ต้องรอ อัพไลค์ได้ตลอดเลยตามที่ต้องการจนกว่าจะหมดอายุอย่าง เจ็ด วันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหมดอายุก็ต้องไปเติมตังค์ใหม่ แล้วก็มาเพิ่มใหม่ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มาดูว่ามันเพิ่มมากี่ไลค์แล้ว เนี่ยค่ะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วมันจะออโต้หยุดเอาเองนะคะ พอมันหยุดปุ๊บเนี่ย มันก็จะหมุนกลับมาที่หน้าเพิ่มไลค์เดิม เราอยากจะเพิ่มอีกเราก็กดเพิ่มไลค์อีกค่ะ ก็ขึ้นมาเหมือนเดิม นี่ค่ะ อยากจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะสำหรับวิธีการเพิ่มไลค์สำหรับใครที่แบบว่า เอ้ย อยากโชว์อยากอวดอะไรอย่างงี้เล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เออ กูไลค์เยอะอะไรอย่างงี้นะคะ ก็หรือว่าจะโปรโมทสินค้าหรือว่าจะเอาไว้ทำเกี่ยวกับทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม มินนี่บายบายค่ะ